อยากให้ทุกคนดูรูปนี้ รูปนี้ไม่ใช่แม่เจ้นะ ต้องบอกก่อน ดูไปอ้าวตายแล้วเจ๊หนุ่มแบบเอาแม่มาโชว์เหรออะไรเงี้ยไม่ใช่แต่เป็นแม่ของ
เออยังไงใช่ไหมเออ
ซิลเวสเตอร์สตาโลน
ซินเวสเตอร์สตาโลนนางมีชื่อว่าแจ็คกี้สตาโลนวัย เก้าสิบสอง ปีค่ะ
เก้าสิบสอง
ใช่แล้วค่ะ
ท่านประสบอะไรก็
เธอเสพติดศัลยกรรมอย่างรุนแรงทำมาแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกทำจนหน้าทำทำจนหน้าแบบ
อันนี้คือหน้าที่ยังไม่ได้ทำ เป็นอย่างนี้
นี่
ก่อนหน้าแรกๆเป็นอย่างนี้
สวยอยู่อันนี้
เป็นไงจ๊ะ เป็นไอดอลเลยไหมสักหน่อยไหม
เจ๊ก็จะทำนะจะทำอย่างแจ็คกี้เนี่ยแหละ
อ่ะ
ทำตรงไหน ปากใช่ไหม
ตรงปากเลยเพื่อเราหิวเอาข้าวเปล่ามาแล้วกัดปากตัวเองแทนกุนเชียง
วายเจ๊ไม่เมาไปเดี๋ยวเหอะ
เออเออ
แต่กลัวนะกลัวนะคือ
แต่จริงๆอ่ะ มันบางทีการทำศัลยกรรมหนูว่าไม่แปลกนะแต่ต้องทำพอดีพอดีเอาเอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้หนูมีเคล็ดลับอายุยืนแบบยังสวยสุขภาพดีมาฝากเจ๊เจ๊ถูกต้อง
เออ อย่างนี้ดีกว่ามาบอกกัน
จะพาไปที่บ้านนาต้นจันทร์อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยค่ะไปดูกันว่าคุณตาคุณยายที่นั่นเนี่ยเขาสวยหล่อสมวัยขนาดไหนไปดูค่ะ
นั่นเลย
ก่อนจะพาไปดูเคล็ดลับอายุยืนของคุณตาคุณยายที่บ้านนาต้นจันจะพามารู้จักหมู่บ้านเล็กๆนี้กันก่อนนะครับบ้านนาต้นจันอยู่ที่ตำบลบ้านตึกอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะครับอาชีพของคนส่วนใหญ่ที่นี่ก็คือการทำสวนทำไร่แล้วก็ทอผ้าใช้เองซึ่งเป็นวิถีชีวิตที่เรียบง่ายแบบนี้แหละครับแต่เชื่อไหมครับว่าสิ่งที่ทำให้หมู่บ้านนี้มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศก็คือผ้าหมักโคลนเนี่ยแหละครับ
ผ้าที่เราเห็นอยู่นี้เนี่ยนะคะเป็นฝีมือของชาวบ้านทั้งหมดเลยค่ะเป็นผ้าที่นิ่มแบบว่าไม่มีความหยาบของฝ้ายที่เย็บไว้เลยแม้แต่นิดเดียวอันนี้เขาเรียกว่าผ้าอะไรคะแม่
ใช่ ใช่ เพราะว่า ผ้าฝ้าย ผ้าฝ้ายหมักโคลน
โคลนอะไรคะโคลนหมายถึงโคลนในนาข้าวโคลน
โคลนโคลนในนาบ้านเราเมื่อก่อนปู่ย่าตายายนะ ไปไร่ไปนานะเขาจะใส่ผ้านุ่งผ้าถุงอะแค่ผืนเดียว ลุยโคลนไปทุกวันไปไถนาเฮ้ยเฮ้ยพอตอนเย็นมาก็เอามาซักแล้วสังเกตปรากฏว่าข้างล่างน่ะทั้งชายผ้านุ่งชายผ้าถุงน่ะนิ่มเป็นลอนเป็นลอน
ซัก
และเคล็ดลับที่ทำให้ผ้านุ่มก็เพราะว่าในเนื้อโคลนที่บ้านนาต้นจันเนี่ยเขาจะมีธาตุเหล็กที่ผสมอยู่ในดินนั่นเองแหละครับสนนราคาก็ไม่แพงนะฮะอย่างผ้าคลุมไหล่ผืนหนึ่งก็ราคาหกร้อยบาทหรือผ้าถุงอย่างที่หมวยเล็กใส่แบบนี้ก็ สองพัน บาทเท่านั้นเองนะครับและอีกหนึ่งภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวบ้านนาต้นจันก็คือการทำตุ๊กตาบาโหนของคุณตาวงเนี่ยแหละครับ
นี่ใครเกิดทันยกมือขึ้นน้องรู้ว่าสองเจ๊เกิดทันชัวร์แหมจะบอกว่าตาวงนี่เป็นซุปตาคนหนึ่งของบ้านนาต้นจันเลยนะคะใครที่ไปใครที่มาที่นี่ไม่มาหาคุณตาไม่ได้นะคะเพราะว่าต้องมาเรียนทำนี่ค่ะของเล่นไม้ทำไมคุณตาถึงเริ่มทำของเล่นแบบนี้จ๊ะ
ครับ เมื่อก่อนเคยเล่นบาร์อยู่
คุณตาโหนอย่างนี้เหรอ
ครับลองมา คิดทำดู
จ้ะ
คงจะขายให้เด็กมันได้มั้ง
อ่า คุณตาใช้ไม้อะไรทำคะ
ไม่สักครับ
คุณตาขายเท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวละร้อยครับ
ตัวละร้อยสวยนะเนี่ยเป็นไม้สักด้วยอ่ะ
เอาละจากซุปตาฝ่ายชายนะฮะมาดูซุปตาฝ่ายหญิงประจำหมู่บ้านกันบ้างเธอคนนี้ชื่อคุณยายเครื่องนะฮะคุณยายแกขายข้าวเปิ๊บต้นตำรับในประเทศไทยก็ว่าได้เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันครับ
มาบ้านนาต้นจันไม่มากินข้าวเปิ๊บ
ไม่ถึงต้นจันทร์
นี่ไงต่อให้เองเลย
ไม่ถึงต้นจันทร์
หนูไม่เคยมาที่นี่ข้าวเปิ๊บหมายความว่าอะไรคะ
คราวนี้ภาษากลางเรียกว่าข้าวพับ
ข้าวพับ
ค่ะพับไปพับมา
เปิ๊บ เปิ๊บแปลว่าพับ
ค่ะหนูอยากทำละเลงไปเลยเสร็จปุ๊บเดี๋ยวใส่ผัก
นี่หนูยังไม่ได้เปิ๊บเลยนะคะแม่ฮะ
อีกสักครู่ นั่นแหละปึ๊บไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นปึ๊บละนี่ถั่วงอกใหญ่กระเพาะเองนะเนี่ย
เพราะเองถั่วงอกนะ
ค่ะ
เอ้ยมันดูดีอยู่นะแม่นะ
ปึ๊บแล้วคนนี้เป็นปึ๊บละเอาตะหลิวมาพับพับไปเลยเออเข้าใจ
แตก อุ้ยแม่มันขี้เหร่มากเลยอ่ะ
ไล่บะไข่เขาตา ก็ทำให้เสมอกันไงเดี๋ยวเพจนี้จะสวยละ
ข้าวเปิ๊บก็เหมือนกับก๋วยเตี๋ยวน้ำทั่วๆไปเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมแต่ใช้เส้นที่คุณยายเขาคิดขึ้นมาเองที่สำคัญชามหนึ่งสิบห้าบาทนะจ๊ะ ถูกมากๆแต่มีอีกหนึ่งเคล็ดลับก็คือความสาวใสของคุณยายเครื่องเนี่ยแหละฮะขนาดอายุ เจ็ดแปดสิบ หน้ายังสวยตึงอยู่เลยนะฮะแอบถามหน่อยสิหมวยเล็ก
หนูเรียกยายทรงเครื่องแล้วอ่ะทรงเครื่องจริงๆนะครบเครื่องมากเลยอ่ะเก่งพูดเก่งสวยด้วยแม่เอ้ย
อ่ะ อื ม
นะหน้านวลพองอุราทำไมหน้าถึงขาวเพราะว่าไอ้นี่เหรอแม่
อบไอ้น้ำไง
ทุกวัน
แค่ทุกวัน
และอันนี้คือเคล็ดลับความสวยของป้าเครื่องเลยใช่ไหมคะ
อ่าเคล็ดลับแหละ
คืออบไอ้น้ำด้วยอันนี้แหละ
อบไอ้น้ำ
ชาวบ้านเขาไม่อยากอบกันนะแม่อยากอบไอ้น้ำ
ไม่อยากอบแล้วมันร้อน
โหมันร้อนจริงด้วยเหงื่อแตกเลยอะ
อีกคืนไหมคะอีกคืนไหม
นอนอีกคืนนึง
ค่ะ
นอนค่ะ
เออเอาโอเค จะเลี้ยงเลยพรุ่งนี้
นี่แหละมันดีตรงนี้
จะเลี้ยงข้าวเปิ๊บ
งั้นนอน
แหม่ชอบตรงนี้แหละฮะได้กินฟรีด้วยนะครับต้องบอกว่าที่บ้านนาต้นจันเนี่ยมีโฮมสเตย์ถึงสิบกว่าหลังเลยเลยครับพักที่นี่ก็จะได้กินได้อยู่ได้ใช้ชีวิตแบบชาวนาต้นจันแท้ๆเลยนะฮะคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะสัมผัสวิถีชีวิตท้องถิ่นแบบยั่งยืนที่บ้านนาต้นจันค่าบริการก็ไม่แพงเลยนะฮะคนละห้าร้อยบาทต่อคืนเท่านั้นแหละครับและเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่จะนำไปสู่ความเป็นมาตรฐานสากลบ้านนาต้นจันจึงได้เข้าประกวดรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยหรือ Thailand Tourism Awards นะครับได้รับรางวัลยอดเยี่ยมประเภทองค์กรสนับสนุนและส่งเสริมการท่องเที่ยวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มาแล้ว
ดีใจมากเลยค่ะดีใจด้วยนะคะที่ทางบ้านนาต้นจันเนี่ยเรียกว่าได้รางวัล Thailand Tourism Awards
ชาวบ้านนาต้นจันได้รับรางวัลอันนี้มาด้วยความภาคภูมิใจทำให้ชาวบ้าน ชุมชนมีรายได้จากการท่องเที่ยวแม้แต่ชาวต่างชาติก็รู้จักบ้านนาต้นจัน
นั่นน่ะสิ
ก็พากันมาเรียนรู้ภูมิปัญญา ทุกอย่างที่กิจกรรมโฮมสเตย์บ้านนาต้นจันมี
เห็นผู้คนที่นี่รู้เลยว่าแต่ละคนรักบ้านเกิดมากทุกคนรู้เรื่องราวความเป็นมาของบ้านเกิดตัวเองแล้วพร้อมที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไปด้วยกัน
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ป้าภาคภูมิใจที่สุดเนี่ยคือทุกคนกลับมาอยู่บ้านทุกคนมาฟื้นฟูฟื้นวิถีชีวิตของปู่ย่าตายายที่ได้สืบมาได้ก่อสร้างให้เรามาทำให้เกิดความสามัคคียิ่งอย่างยิ่งขึ้นไปอย่างยั่งยืน
มาอยู่กันหมด อืม คุณผู้ชมหรือชุมชนหรือองค์กรใดที่อยากจะส่งเสริมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเพื่อนำไปสู่ความเป็นมาตรฐานสากลแบบบ้านนาต้นจันนะคะก็ลองสมัครเข้าร่วมโครงการประกวดรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยหรือ Thailand Tourism Awards ครั้งที่สิบกันได้เลยนะคะสอบถามรายละเอียดและใบสมัครได้ที่เว็บไซต์ด้านล่างนี้เลยนะคะอ๋อรีบส่งมาก่อนสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยนะคะ
ส่วนใครที่อยากจะใช้ชีวิตแบบ slow life ในชุมชนท่องเที่ยวที่มีมาตรฐาน และการจัดการที่สอดคล้องกับแนวทางการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ก็มาสัมผัสแบบหมวยเล็กกันได้นะครับ ที่บ้านนาต้นจันทร์อำเภอศรีสัชนาลัยเมืองกรุงเก่าสุโขทัยเนี่ยแหละครับ กระซิบนิดหนึ่งนะครับว่าปลายปีแบบนี้อากาศดีเชียวเชื่อว่าคุณผู้ชมจะหลงรักประเทศไทยอย่างแน่นอนเลยแหละครับ
อาจารย์อาจารย์นี่
เออเป็นไงล่ะพี่เอ้ย
ของฉันได้คะแนนเต็มสิบนะจ๊ะดูท่าซะ
เล่นได้ไหม
ไหน
หก
ก่อน
ไหนไหน
สูงหกสูง
ดูสกอร์
นี่
ปึ๊บเอ้
นี่นี่นี่
นี่นี่
นั่นไงเห็นไหมแต่ละอย่าง
นี่นี
พี่รู้ไหมว่า
่
ตั้งชื่อเลยตั้งชื่อเลย
เขาเอาเขาเอาไว้เล่น
นี่นี่
เขาเอาไว้เล่นสำหรับคนสูงอายุอย่างเงี้ย
เอาตาย
ไปคุณลุงเขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่าส่วนใหญ่เวลาเล่นพวกนี้มันจะได้บริหาร
มือด้วยใช่ไหม
อ๋อ
กล้ามเนื้อแขนมันจะได้บีบไงเห็นไหม
ก็ดีแล้วนิ้วจะได้ไม่ล็อกไงจ๊ะนี่ไงอ่า
อะไรแบบนั้นนะเป็นการฝึกนิดนึง
ง่ายๆนะ
และอีกอย่างอารมณ์ก็เพลิดเพลินด้วยนะจ๊ะอาจา
ใช่
แต่บางครั้งแบบค่อยๆค่อยๆมี
รย์ เออ
slow slow เออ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 
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละไปที่นี่มีความสุขมากค่ะเจ๊คือทุกอย่างมีครบเลยทั้งอาหารของของของเฟิงของฝากมีคุณค่าอย่างของเล่นโบราณอันเนี้ยเจ๊ดู
เออเห็นไหม เห็นไหม ค่ะ อืม
ช้า
สิเห็นไหมคือของคุณลุงก็ทำจากไม้สักนะคะ
ฮะ
คือใช้มือยังยังใช้มือถากอยู่เลยก็ใช้คำนี้
อืม อ่า
ใช้มือถาก
คือ วาดเป็นรูปเสร็จแล้วเขาใช้มือเหลาไม้อะยังใช้อย่างนั้นอยู่เลย
มันน่ารักตรงนี้แหละ
เออแต่แบบเนียนเลยนะไม่มีเสี้ยนเลย
อะนะ วันนี้ก็เลยอยากจะเอามาแจกคุณผู้ชมนะคะเออเพียง
กี่อันกี่อัน
นี่แหละนี่แหละสามนี่แหละมีคนละตัวมีตัวหญิงกับตัวชายเนี่ยนะคะเพียงเขียนเข้ามาใน
สามอันนะ อ่า อ่า
Facebook Fanpage ของเราว่า
ว่า
คุณตาที่เราเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะที่ทำตุ๊กตาของเล่นเนี่ยชื่ออะไร
อุ้ยตาย
อายา
ก็รู้เลย
ตาบ๊อบบี้ไม่ใช่
รู้เลยอืมไม่ใช่
ไม่ต้อง
อยากได้ไปตรงนี้มีเขียนด้วยนะจริงๆนี่นี่นี่ชื่อแกมีเขียนอยู่ตรงนี้
อ่าแต่เราไม่ให้ดูให้ดู คุณผู้ชมคะรู้แล้วว่าตอนแก่เจ๊หนูแหม่มกับตาบ๊อบบี้จะไปอยู่ไหน
หนูแอบเห็นแล้ว ไปอยู่ที่ไหนคะ
ไปไหน
อ่าเจ๊ก็จะพากุมารเจ๊ไปอยู่ที่นี่แหละ
ไปอยู่ที่นั่น
สุขภาพจิตดีสุขภาพกายดีนะอากงอากาศดีเพลิดเพลินผู้คนน่ารักน่าอยู่ทีเดียวเพื่อนเยอะที่สำคัญ
ใช่
ใครผ่านไปสุโขทัยก็แวะไปได้นะคะที่บ้านนาต้นจันไปกันได้เลยค่ะและก่อนจะจากกันค่ะมีข่าวดีจาก
ค่ะ
บ๊อบนัททีผู้ประกาศข่าวคนเก่งขอเชิญน้องๆติวเข้มแบบเจาะลึกทุกวิชาเข้ามหาวิทยาลัยฟรีในโครงการ Click for You ระเบิดความรู้สู่มหาวิทยาลัยซีซั่นสี่สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือว่าเข้าไปดูตามเว็บไซต์นี้ได้เลยนะคะ
เอาละ
เวลาหมดแล้ว
นี่ อ้าวเจอกันใหม่อาทิตย์หน้ากับรายการตลาดสดสนามเป้าค่ะสวัสดีค่ะ
เยี่ยม สวัสดีค่ะ
เออเวลาช้าๆมันก็น่ารักนะ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครทำแล้ว
โพลิพัทจัดให้